สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อีกเช่นเคยค่ะ ชวนเพื่อนๆแวะดูผัก ริมทางริมทุ่งริมป่าเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นทุ่งหญ้านะคะ เราจะมาสำรวจดูว่ามีผักอะไรบ้างที่เรากินเก็บกินได้ ข้างหน้านี้เลยค่ะเป็น เป็นผักเครสดีด ส่วนตัวชอบมากค่ะเครสดีด ใบของเขา ใบเครสดีดก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นใบเรียงกันแบบนี้ แล้วก็เริ่มออกดอกแล้ว เริ่มออกดอก มีรสขมฉุน เหมือนผักกาดหินบ้านเรานะคะ เนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นดอกสีขาวๆเล็กๆไหมคะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เริ่มออกดอกออกผลแล้วค่ะ อีกหน่อยเขาก็จะแก่แล้วก็ดีดค่ะ เมล็ดดีดแล้วก็กระจายไปทั่วแล้วก็ ขยายพันธุ์ เนี่ยค่ะ เครสดีดทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ยาวไปนู่นเลยค่ะ เพียบเลยค่ะ ต้นเครสดีดนะคะ เครสดีด ถัดมาค่ะทุกคน จากเครสดีด ก็เป็นฟันสิงโตค่ะ สังเกตได้จากดอกค่ะ ฟันสิงโตดอกจะเป็นเหลืองๆแบบนี้แหละค่ะ ดอกนะคะ ที่นิยมกินอร่อยเนี่ย ดอกตูม เอาไปผัดเป็น เป็นเหมือนกับเจ้า มะกอก อร่อยค่ะ อันนี้คือฟันสิงโตค่ะทุกคน สังเกตที่ฟันค่ะ ใบนะคะ งุ้มลงข้างล่างค่ะ อันนี้ฟันสิงโต ฟันสิงโตค่ะทุกคน ฟันสิงโต ข้างๆกันนี่ก็จะเป็น หญ้าชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่นี่เรียกลาบเคราเอ่อ ลาบเคราอันนี้ก็กินได้ค่ะทุกคน เอาไปใส่ในซุป เอาไปใส่ในสลัดรวมก็อร่อย อันนี้ลาบเครานะคะ กินได้ กินได้ค่ะ จำไว้นะคะ ขึ้นเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ ขึ้นเป็นชั้นๆแบบนี้ ลาบเครานะคะ กินได้ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ย ส่วนดอกขาวๆ ส่วนดอกขาวๆนี้ อันนี้เรียกหญ้าลืมผัวค่ะ หญ้าลืมผัวค่ะทุกคน ดอกขาวๆหญ้าลืมผัวเอาดูใบชัดๆ หญ้าลืมผัวเดี๋ยวก่อน เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะหญ้าลืมผัวเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน หญ้าลืมผัว อืม สังเกตดอก สังเกตใบ เวลาเขาแตกกิ่งแตกก้าน หญ้าลืมผัวค่ะทุกคนหญ้าลืมผัว เก็บกินได้ Vogelmiere ที่นี่เรียก Vogelmiere นะคะ เก็บกินได้ค่ะ สังเกตค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกใบ การแตกกิ่ง แล้วก็การออกดอกของเขาเป็นแบบนี้แหละค่ะ Vogelmiere ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ขาวๆ ดอกขาวๆนะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะทุกคน นอกจากนั้น จะมีอันนี้ เราให้ชื่อเขาว่ากะเพราหน้าตาเหมือนกะเพรา แต่จริงๆแล้ว เป็นผักตระกูลเขาเรียกว่าดูสังเกตที่ดอกค่ะ ดอกที่เป็นริมฝีปากเขาบอก ผักตระกูลดอกริมฝีปากค่ะ เก็บกินได้ค่ะทุกคน ให้วิตามินสูงค่ะ แคลเซียมแมกนีเซียมเยอะ คาเลียมก็เยอะ กากใยก็เยอะค่ะทุกคน เก็บกินได้ค่ะ เห็นดอกสีม่วงๆไหมคะ ทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งทิวเลยค่ะ ทั้งแถบเลยเก็บกินได้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เพียบเลยค่ะทุกคน เป็นทุ่งเขาเลยค่ะ ทุ่งกะเพราค่ะทุกคน ดอกกะเพราสีม่วง ภาษาถิ่นเรียก Taubnessel นะคะ Taubnessel คือผักตำแยที่ไม่ตอดอะค่ะ Taub หมายถึงเป็นใบไม่ตอด ไม่ตอดค่ะทุกคน Taubnessel กินได้ค่ะทุกคน เนี่ยใครจะกินเต็มทุ่งเลยค่ะเนี่ย ดอกสีม่วงๆอะค่ะทั้งนั้นเลย นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี เนี่ยค่ะ เจ้านี่เขาเรียกเคล เคลทุ่งอะค่ะ รอให้ออกดอกกินได้ค่ะ เคลทุ่งจะมีดอกม่วงแดง ดอกสีขาว เคลนะคะ เป็นต้นลักษณะอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือ คืออะไรคะทุกคน หญ้าลืมผัว อันนี้คือกะเพรา อันนี้คือ เครสดีด อันนี้คือฟันสิงโต อันนี้คือหญ้าลืมผัว อันนี้เคลค่ะ เคล อยากให้เพื่อนๆดูค่ะ ทุ่งนี้ค่ะ กินได้ทั้งทุ่งเลยค่ะทุกคน เก็บกินได้ค่ะ ไม่ต้องไปตลาดค่ะ ถ้ารู้จักกิน กินได้ค่ะทุกคน เพียบเลยค่ะ ออกไปสำรวจดูนะคะว่าบ้านเรามีผักอะไรบ้าง ที่สามารถเก็บกินได้แล้วก็ให้วิตามิน อ่ะ <coughs> ยังจบไม่ได้ค่ะ อันนี้คือ หญ้าเอ็นยืด อันนี้ไม่ใช่หญ้าเอ็นยืดสิ ไม่ใช่หญ้าเอ็นยืด ไม่ใช่ ไม่ใช่ หญ้าเอ็นยืดไม่เจอ อันนี้น่าจะเป็น ดอกที่เป็นระฆัง ไม่ใช่หญ้าเอ็นยืด ไม่ใช่หญ้าเอ็นยืดค่ะ อันนี้คือเจ้าลาบเคล้านะคะ วีสันลาบเคล้ากินได้ อันนี้อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า เอ่อ ชาบกาเบอร์ แปลเป็นภาษาไทยเรียกดอก คราด ผักคราดนะคะ ผักคราด น่าจะเป็นคราด เพราะลักษณะเขาเป็นเหมือนคราด เหมือนคราด คราดแหลมแหลมคมคมอะค่ะ ดอกคราด ผักคราดคม กินได้ค่ะทุกคน ผักคราด ผักลืมผัว ผักคราด กะเพรา ฟันสิงโต กินได้หมดเลยค่ะ กินได้ทั้งทุ่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปสำรวจดูอีกว่ามีอะไรมั่งอีก ที่กินได้ ก็คงจะหมดแค่นี้แหละค่ะ ถ้าไม่มีหญ้าเอ็นยืดก็คง ก็คงจะ ก็คงจะไม่มีแล้ว เพราะว่าพืชเนี่ยเขาก็จะ ขึ้นรวมกันกับพืชที่เขาชอบนะคะ มันจะมีพืชบางชนิดไม่ขึ้นรวมกับพืชชนิดอื่น สุดยอดค่ะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เผื่อเจอผักอื่นๆที่กินได้เดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆ อีกค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ทุ่งนี้กินไม่หมดแน่ค่ะ นอกจากจะกินได้แล้วยังสวยอีกนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน คือผักเนี่ยจะออกแต่หน้า เอ่อ ต้นปีนะคะ พอซัมเมอร์มาก็จะแก่แล้วนะคะทุกคน ถ้าจะออกไปเก็บก็ออกช่วงนี้แหละค่ะ เดือนเมษายนออกไปเก็บผักได้เลยค่ะ ออกไปหาดูกันนะคะ เวลาเก็บก็เก็บไกลๆทาง เก็บในป่า แล้วก็เก็บตรงที่ ชาวนาเขาไม่ใส่ปุ๋ยอะค่ะ ก็จะเป็นออร์แกนิกมากที่สุด นะคะ ออกไปหาดูกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย